นอกจากเป็นคนขับรถแล้วนะคะ เป็นคนสวนที่บ้านด้วย ชุดคนสวนน่ารักจัง ชุดคนสวนน่ารักจัง
I think this shirt's too warm.
เช้านี้นะคะ ถ้าคุณพอมาที่บ้านเนาะ ตอนเช้ากุ้งจะต้องพาคุณพอมาที่อเมซอนนะคะ แถวบ้าน ไม่ใช่แถวบ้านหรอกแถวตลาด แล้วจะต้องสั่งแบบที่เขาชอบด้วย เพราะไม่มีสตาร์บัค โอเค อเมซอนที่นี่นะคะทุกคน
That was working.
อือฮึ
That's actually
ได้ทานกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปซื้อข้าวเหนียวหมูฝอยที่อร่อยที่สุดในโคกสำโรงค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะ
For you too, Penny.
สั่งเขาไว้แล้วเมื่อกี้สามสิบกล่องเดี๋ยวเข้าไป ฮะ <laughs> No the two baby สวัสดีค่ะ พี่มีถุงใหญ่ให้หนูไหม ถุงแบบใหญ่
มาลูกสาวไม่มา
อยู่บ้านอาบเล่นน้ำอยู่ ยุงกัด มีแบบถุงใหญ่แบบใส่ทีเดียวปะ
ไม่มี ถุงใหญ่ๆเลยอ่ะ
ใช่ เพราะมันไม่ได้หิ้วหลายอันไงพี่
เนี่ยไม่ใหญ่ไหม
อันนี้ขนุนนะคะ ซื้อไปให้น้องแมท น้องแมทชอบมาก วันนี้มาซื้อถึงถิ่นเลยค่ะ
ถึงถิ่นขายถูกด้วยนะ
Maddie should be happy. ขอบคุณค่ะ คนถือของค่ะ
When I already
Mm-hmm.
อะไรอ่ะ What's that? Maddie, can you call ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
อืม
Mackenzie's gonna check her schedule next weekend.
สั่งคนของเกียรติเอามาให้แล้วนั่นละส้มตำฝีมือแม่นี่แบบที่สุดในโลกแล้ว
นี่กล่องที่สองแล้วเนี่ย
โหมันค้ำละ <laughs> กล่องละค้ำเองนู่นข้างบนนั่นเองนั่นอ่ะอีกยี่สิบกล่องอ่ะโอ้โหทอด
ยัง
นี่ปลาร้าปลาร้า
อือหือ
นี่ ปลาร้า
อื้อหือเน้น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 
ใส่อย่างนี้เลยฟิว เนี่ยเสื้อแยกไว้ ขอบคุณครับ ซักตากเลยเด้อแต่เสื้อเดี๋ยวแม่ไปซักเอง
Yeah, tell me when the light's off.
You can see when the light off.
No, but I don't want to look at it right now.
<laughs> Laughing. ถ้าฟัง laughing หัวเราะลุงใหญ่เลย มีมุมถ่ายรูปด้วยค่ะ ข้างนอก
Lots of people in here.
Because cold in cold inside. ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรบินสันค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกนะที่กุ้งมาโรบินสันลพบุรี น้องฟิวอยากมา น้องแมทก็อยากมา โอเค เราก็เลยจะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะคนเยอะมากเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ บอกว่าเมื่อกี้แม่แม่แมทลืม ค่ะ
You're kidding. So he recognized me?
ฮะ
He recognized me.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนเขาฟังเข้ามาหาพี่เมย์พี่แมทเป็นลูกเขาฟัง
The girl
เข้ามาหาพี่แมทค่ะ นี่พี่แมทได้ของเล่นมาอีกแล้วจะบอกว่า อืมครั้งก่อนที่ซื้อของเล่นให้แมทอะเรารู้สึกว่าของเล่นที่เนี่ยแพงกว่าที่บ้านเราเยอะเลย ทั้งที่เป็นแบบแบรนด์เดียวกันเนี่ย เนี่ยไอเนี้ยแค่ถังเดียวเนี่ย
Can you take off? Nicole, it's supposed to be open.
โอเค เนี่ยอย่างแบบตุ๊กตาบาร์บี้ใช่ไหม เนี่ยแบรนด์นี้เลยค่ะ
Nicole?
แบบบาร์บี้เลย
Nicole, can you take these out?
ที่นู่นอ่ะ แค่แบบยี่สิบเก้าเหรียญไหมประมาณนี้ยี่สิบเก้าสามเก้าอะไรเงี้ย นี่พันกว่า
Nicole, I said, can you take those out?
แพงมาก อะไรคะ
These.
แล้วเนี่ยคือแบบพันเก้าร้อยบาท
Take them out. Nicole, can you take them out?
คือราคาแพงกว่าที่เราเคยซื้อที่แคนาดาค่ะ แล้วก็ครั้งที่แล้วเหมือนกันที่เราซื้ออ่าตัวอะไรไม่รู้
Hello?
ฮัลโหลโอเค
Are you listening?
เนี่ยครั้งที่แล้วซื้อของเล่นเอ่ออันนึง ซึ่งแบบเดียวกันเลย ที่แคนาดาซื้อประมาณราคาแบบยี่สิบเหรียญ แต่เมืองไทยอ่ะขายประมาณถ้าตีเป็นเหรียญนะหกสิบเหรียญ คือแพงกว่ากันแบบเป็นเท่าๆเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะปกติคิดว่าเมืองไทยบางอย่างมันน่าน่าน่าจะถูกกว่านะคะ นี่แมดดี้แม่แกะให้แล้วนี่ค่ะ อะไรของแมทเนี่ย นี่น้องมาเล่นได้ไหมหนูแกะให้พี่แมทได้ไหมคะเขาฟังแกะให้พี่แมทได้ไหมคะ แกะแบบเนี้ยค่ะ แกะได้ไหมลูก หนูเอาอะไรทาตัวหนูนะลูกหืมหนูเอาอะไรทาตัวหนูเนี่ยลูก
สอ
ดินสอทำไมอะคะ
เอาฟังอะค่ะ
เขาฟังอยาก ทา
Put them in the cup, okay? Team.
ไหน ก็จะบอกว่าช่วงที่กุ้งเอ่อแวะไปที่โรบินสันนะคะ ที่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่กุ้งไปโรบินสันตั้งแต่โรบินสันสร้างเสร็จนะสองปีที่แล้วกุ้งยังไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็เพิ่งไปปีนี้แล้วที่เข้าไปปุ๊บ คือดีใจอย่างหนึ่งตอนที่กุ้งจอดรถแล้วกุ้งเดินผ่านรถคันหนึ่งพี่เขาทักประมาณแบบคุณกุ้งสวัสดีครับ กุ้งก็แบบเฮ้ยใครเรียกเราเราก็หันไป แล้วเขาเขาก็เลยบอกว่าเขาติดตามช่องกุ้ง แต่แต่เหมือนกับว่าพี่เขาจะจำคุณพอได้ไม่มากกว่าเพราะกุ้งอะปิดหน้าใช่ไหมแต่คุณพอถึงปิดหน้าก็มีคนจำได้ทีนี้เขาก็บอกว่าพอดีเห็นคุณพอเดินไปแล้วก็เห็นกุ้งเดินตามมาเขาก็เลยแบบรู้ว่าเป็นเราแล้วเขาบอกว่าเห็นเราตั้งแต่อยู่แยกตรงโรงเรียนพระนารายณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยกุ้งก็แบบอุ้ยแอบดีใจที่มีคนจำได้ทั้งที่เราปิดหน้าแล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะคะ มีพี่อีกสี่คนนะคะที่ทักเราแบบเดินเข้าไปแบบคุณกุ้งสวัสดีค่ะ กุ้งก็แบบอันเนี้ยน่าจะจำกุ้งได้ไม่ได้เป็นเพราะคุณพอแล้ว <laughs> ทีนี้กุ้งก็แบบแอบดีใจว่าแบบมีพี่ๆนะคะเขาจำเราได้แล้วก็ทักทายเราอย่างเงี้ยก็แบบทำให้เราแบบดีใจมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆเนาะกุ้งก็เดินประมาณสี่สิบนาทีนะคะ พอดีพาแมดดี้เขาอยากได้ของเล่นแล้วก็ โรบินสันนะกุ้งยังไม่เคยเข้าไป <laughs> กุ้งก็ลองลองเข้าไปดูเนาะแล้วก็ได้รับการทักทายนะคะต้อนรับแบบอบอุ่นก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะทั้งคุณพี่ทั้งห้าท่านนะคะที่ทักมาวันนี้เนาะน่ารักมากๆเลยค่ะ